สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องลงทุนอะไรดี กับผม พี่หน้าจืด
และเอมี่ค่ะ วันนี้เรามากันแบบจัดเต็มเพื่อวิเคราะห์หุ้นธนาคารไทยพาณิชย์ หรือ SCB อย่างละเอียดในแบบที่นักลงทุนมือใหม่ก็เข้าใจได้ค่ะ
ใช่ครับ เราจะคุยกันตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงกลยุทธ์ SCBX และเปรียบเทียบกับธนาคารใหญ่อย่าง KBank กับ BBL ว่าสุดท้าย SCB เป็นหุ้นปันผลที่ดีจริงไหม
SCB หรือธนาคารไทยพาณิชย์เป็นธนาคารเก่าแก่แห่งหนึ่งของไทย ก่อตั้งมาตั้งแต่สมัยร ห้า และในปัจจุบันก็เป็นหนึ่งในสามธนาคารใหญ่ที่สุดของประเทศเลยนะคะ
หลายปีหลัง SCB ปรับตัวหนักมากครับ กลายร่างเป็น SCBX กลุ่มเทคโนโลยีการเงินที่ไม่ใช่แค่ธนาคารแล้วนะ นี่แหละจุดที่ทำให้เราต้องวิเคราะห์ให้ลึกขึ้นครับ ถ้าเราย้อนไปช่วงโควิดปี หกสาม SCB กำไรลดเหลือแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้าน จาก สี่หมื่น ล้านในปี หกสอง แต่ปีต่อๆมากำไรฟื้นตัวต่อเนื่องจนแตะ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย ล้านในปี หกหก และยังทรงตัวในปี หกเจ็ด
รายได้ดอกเบี้ยเติบโตดีมากจากดอกเบี้ยขาขึ้นค่ะ รายได้ส่วนนี้โตทุกปีหลังโควิด และธนาคารก็คุมต้นทุนเก่ง ค่าใช้จ่ายต่อรายได้ลดลงจาก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เองค่ะ
ใช่เลยครับ นี่แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพการบริหารเงินแบบมืออาชีพของ SCB จริง ๆ ครับ
พูดถึงปันผลนะคะ ปี หกหก SCB จ่าย สิบจุดสามสี่ บาทต่อหุ้น Dividend Yield สูงถึง แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
และที่สำคัญคือจ่ายต่อเนื่องตลอด ห้า ปี ถึงแม้จะลดช่วงโควิด แต่ก็ยังจ่ายไม่เคยหยุด แถมฟื้นกลับมาสวยเลยครับ
แต่อย่าลืมนะคะ ปันผล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของกำไรปี หกหก อาจไม่เกิดซ้ำทุกปี เพราะเขาอาจเก็บกำไรไว้ลงทุนด้วยค่ะ
มาดู พี อี ประมาณ แปดจุดแปด เท่า พี บี วี ประมาณ ศูนย์จุดแปด เท่า ถือว่าไม่ถูกเท่าไหร่เมื่อเทียบกับ KBank และ BBL
KBank อยู่ที่ พี อี เจ็ดจุดหก เท่า พี บี วี ศูนย์จุดหกสี่ เท่า ส่วน BBL ถูกสุด พี อี ห้าจุดแปด เท่า พี บี วี แค่ ศูนย์จุดสี่เก้า เท่าเองค่ะ
เพราะตลาดมองว่า SCB มีโอกาสโตจากกลุ่มธุรกิจใหม่ เลยให้พรีเมียมมากกว่าคนอื่น
แต่ต้องเข้าใจด้วยนะคะว่าราคาหุ้น SCB ก็มีความผันผวนอยู่พอสมควรค่ะ อย่างช่วงมีข่าวดอกเบี้ยขึ้น หรือข่าวการตั้ง Virtual Bank ราคาก็เหวี่ยงแรงทั้งขึ้นและลงค่ะ
ใช่ครับ แม้จะเป็นหุ้นธนาคารใหญ่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยจากแรงกระแทกตลาดเสมอไป โดยเฉพาะเมื่อธุรกิจใหม่ของ SCBX ยังอยู่ในช่วงพิสูจน์โมเดลรายได้
SCBX เปลี่ยนจากธนาคารมาเป็นโฮลดิ้งที่ถือบริษัทลูกเยอะมากค่ะ เช่น CardX AutoX Monix InnovestX TokenX เป็นต้นค่ะ
ถูกต้องครับ เขากำลังสร้าง S-Curve ใหม่ จากสินเชื่อดิจิทัลและฟินเทค เป็นการเปลี่ยนเกมจากธนาคารดั้งเดิมสู่ธุรกิจแห่งอนาคตครับ
แถมมีแผนจะขอใบอนุญาต Virtual Bank ด้วยนะคะ จับมือ WeBank จากจีน มั่นใจมาก
พูดถึง SCBX ต้องเข้าใจว่าเขาแบ่งธุรกิจออกเป็น สอง กลุ่มใหญ่ครับ คือฝั่งธนาคารดั้งเดิม กับฝั่งเทคโนโลยีใหม่ที่กำลังเร่งโต
ฝั่งธนาคารดั้งเดิมก็คือ SCB เดิมที่เราคุ้นเคยค่ะ รายได้หลักมาจากดอกเบี้ยเงินกู้และค่าธรรมเนียม เช่น ค่ารูดบัตร โอนเงิน และบริการธุรกรรมต่างๆ ค่ะ
ส่วนฝั่งใหม่คือกลุ่มบริษัทลูกใน SCBX ที่เริ่มสร้างรายได้และกระโตบ เช่น CardX Monix AutoX InnovestX TokenX TechX เป็นต้น
ในปี หกหกหกเจ็ด รายได้ยังมาจากฝั่งธนาคารเป็นหลักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ SCBX ตั้งเป้าว่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด รายได้จากธุรกิจใหม่จะเพิ่มขึ้นเป็นสัดส่วน ห้าสิบ ต่อ ห้าสิบ เลยค่ะ
SCB เท่ากับปันผลสูงสุด ผลตอบแทน ROE ใกล้เคียง KBANK แต่ราคาหุ้นแพงกว่าคู่แข่ง
SCBX ที่แพงกว่าเพราะมองโอกาสเติบโตจากธุรกิจเทคโนโลยี ยังต้องดูกันระยะยาวค่ะ
KBank นำด้านดิจิทัล ความเสี่ยงกลางๆ ปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์กำไรเติบโตดีปี หกหก
KBank ยังคงมาคอนเซปต์ศูนย์พลังดิจิทัล และแนวทางการทำธุรกิจแบบยั่งยืน
BBL อนุรักษ์นิยมสุด กำไรโตก้าวกระโดด แต่เติบโตช้า มั่นคง ปันผลเสถียร
BBL เป็นทางเลือกปลอดภัย เน้นความมั่นคง ถึงแม้จะไม่ได้พืชพลังเท่า SCBX กับ KBank
SCB Tech X ตั้ง CEO ใหม่ OCR AI และโมเดลไต้ฝุ่น
Virtual Bank ทั้ง SCB และ VBank ร่วมกันพร้อมลงเต็มที่จากหาค่าใช้จ่ายก่อนหน้านี้
การสร้าง ESG ให้สถานะหดตัวเล็ก
SCB Wall Valley News ขาย Robinhood ให้กับกลุ่มธุรกิจใหม่ ก่อนประกาศผลประกอบการในไตรมาสที่ สอง
การมีร่วมมือกับ Thailand Post เพื่อเปลี่ยนสาขาเป็น Community Partner
การแต่งตั้งผู้บริหารคนใหม่ของ SCBX ทางธนสกิจที่มีพลังในการลงทุนเทคโนโลยี
การเพิ่มทุนให้รองรับการเติบโตในตลาดอาเซียน
อีกทั้งการเตรียมโครงสร้าง Cyber Security ที่แข็งแรงขึ้น เช่นการแยก ซี ที โอ เฉพาะด้าน และจัดงาน Tech Summit ระดับองค์กรด้วยค่ะ
ทั้งหมดนี้บอกเราว่า SCBX ไม่ได้แค่เปลี่ยนชื่อ แต่กำลังเปลี่ยน ดี เอ็น เอ ทั้งระบบจริง ๆ ครับ
ขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ สมมติว่าเรามีพอร์ตลงทุน ห้าแสน บาท แล้วลงทุนใน SCB ทั้งหมด ได้ปันผลปีละประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าเราอาจจะได้รับเงินปันผลประมาณ สี่หมื่น บาทต่อปี หรือเฉลี่ยมันละเดือนละ สามพันสามร้อย บาทเลยทีเดียวค่ะ
ถ้าคุณอยากได้ปันผลเดือนละหมื่นบาทจาก SCB คุณก็ต้องลงทุนประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดหก ล้านบาท ซึ่งถือว่าไม่เยอะเกินเอื้อมสำหรับคนที่วางแผนระยะยาวครับ
แต่ถ้าใครหวังทั้งปันผลและการเติบโต SCBX ก็เริ่มมีสัญญาณรายได้จากเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาเรื่อยๆ เหมือนกับถือหุ้นเติบโตบวกหุ้นปันผลในตัวเดียวค่ะ
SCB เป็นหุ้นปันผลที่ดี แข็งแกร่ง มีวิสัยทัศน์ไกล แต่ก็มีความท้าทายจากการขยายธุรกิจใหม่ๆ
สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับคุณค่ะ ว่าจะเลือกเน้นปันผล เน้นการเติบโต หรือเน้นปลอดภัย ทุกธนาคารมีข้อดีของตัวเองค่ะ
คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ศึกษาข้อมูลจากหลายแหล่งก่อนตัดสินใจครับ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับลงทุนอะไรดีค่ะ